ไหมคะ
สวัสดีครับ
อะไรขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
อ่ะสุดยอดสุดยอด
เสียงขนาดนี้
พอจะเป็นพ่อค้ากับทองกวาวได้ไหมคะ อ่ะถ้าเป็นได้อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว อ่ะสุดยอด อ่ะจับมือจับมือนะทองกวาวเอาอุ้ยตายแล้วจับมือผิดคน
นี่จะเรียกผมมายืนเฉยๆเหรอ โอ้โหแขกจับกับพม่าจะเกิดอะไรขึ้น
แค่ อาจารย์กันหน้าใกล้ๆกันอยู่แหละ
ขอบคุณครับ หอมได้แต่ใครให้ผมลงไปข้างล่างก่อน
พี่หนูมีอะไรจะบอกคนเนี้ยเขาทำอะไรได้หมดละขอติ๊บนิดเดียว
ขอบคุณครับนะ
ขอติ๊บนิดเดียว
ครับก่อน
อ่ะเดี๋ยว
ครับ ก่อนที่ผมจะร้องเพลงอินเดียนะครับผมก็อยากจะมีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยนึง
ใช่ใช่เราจะร้องเพลง นั่นไง
นะครับ
คราวนี้มีแต่เรื่องเล่าอยากฟังไหมคะเล่าอะไร
แต่ผมจะเล่าเป็นกลอนนะครับไหนใครอยากฟังบ้างเห็นปรบมือหน่อยด้วย
เน่
ลองฟังดูเนอะ
อ่ะมาเล่ามา
สาริกาเอ๋
โอ้โห กรสวย อ้าว
ย โพ
ว่าไป
มาทางไหนแน
เฮ้ยเดี๋
่
ยว
ฮะ
สาริกาเขาบินกลางวันหรือกลางคืนคะ
เอ้า
อ๋อบินกลางคืนเหรอเอากลางคืนอันนั้นต่อฉันผิดเอง
สาริกามันหลงรัง
อ๋อเหรอโอเค
ฟังให้จบก่อนเท่ยังไม่ไปไหน
อาจารย์จะเอาเล่าไปเล่าไปไม่อยากขัด
สาริกาผู้มาทางไหนแน่
อ่ะ
สองตาคอยแล เสียแล้วแม่แพรสี เทา
เออ อ่ะเตรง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 เฮ้อเตรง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 อ่ะขอเสียเดี๋ยวอ่ะอันนี้นี่อ่ะ
โอ้โห
ใครได้ใครได้โอ้ยภาษาอะไรอะเนี่ย
เออใช้ได้ใช้ได้
อ่ะ เดี๋ยวอ่ะใช้ได้ใช้ได้ใครได้ใครได้งงเลย
ผมยังเล่าไม่จบ
อ่ะเล่าต่อไปโอเคอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ยืนนั่งกันเรียงราย
จ้า
สวัสดีพี่น้องไทยฟังผมปราศัยบอกกล่าว
เอออ่ะ โอ้โหดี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 เอาเล่าไปเล่าไปกล่าวไป
ว่าสั้นเอ
โอ้ ย แม่เว้ย
รู้
ยาวไปไหม พี่อะยาวไปแล้วไม่ใช่เขายาวพี่ กินอะไรยาวขนาดนั้นแม่
รู้ไหมว่าซันอะไร
ซันอะไรซันอะไร
ไหนใครตอบได้ซันอะไร
ซันอะไรจ๊ะ ซันอะไรจ๊ะ
ถูกทั้งหมด
อยากจะบอกก็ถูกกันแหละ
หัวสั้นเอ๋
อะต่อ เอออ่ะ
ยสั้นฮีโร่ ชื่อไม่ได้โก้อย่างเดียว
อ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นไง
ยังทำให้ข้าวใบเขียวจนแทบอยากเคี้ยวใบข้าว
โอ้โห ขนาดนั้นใช่เหรอ
ขนาดนั้น
เคี้ยวกันเลยเหรอ
เพราะว่ามันสมบูรณ์
เป็นขนมหรือเปล่าเนี่ย
มันก็จะเขียวขจีหน้าเคี้ยว
อ๋อข้าวมันเขียวซะน่ากินเลยนะ
หัวสั้นเอ๋ยสั้นฮีโร่
อ่ะ
ชื่อไม่ได้โก้อย่างเดียว
ยังไงต่อ
ยังทำให้ข้าวใบเขียวจนแทบอยากเคี้ยวใบข้าว
เอออ่ะ ไงเคี้ยวกันหมดแล้วที่ตบมือ
ว่า สั้นเอ๋
เอออ่ะ
ยสั้นฮีโร่ ผมไม่ได้โม้คุยนะ
ว่าไป
ไม่เชื่อลองใช้กันสิจ๊ะ
ยังไง
รับรองสดะไม่เบา
นั่นแน่สะดะมันคืออะไรนี่สิ
แน่
ไหนเล่าหน่อยเรื่องสะดะเนี่ยภาษา
สดะนี่ถ้าเป็นภาษาของอิสลามเนี่ยเขาว่า
อ๋อจ้ะแล้วก็เยี่ยม
อย่างนี้ ใช้ได้อร่อยเยี่ยมใช่ไหม้
โอ ย
นี่
ใบข้าวเขียวเขียวอร่อยโอเค
หัวสั้นเอ๋ยสั้นฮีโร่ผมไม่ได้โม้คุยนะ
อาจัดไป เอออ่ะ มันเป็นยังไงล่ะ
ไม่เชื่อลองใช้กันสิจ๊ะ
อ่ะ
รับรองสดะไม่เบา
อร่อยอร่อยไม่เบา
หัวใจสั้นฮีโร่ห้าพลัง
เอออ่ะ มันเป็นยังไง
ข้าวยังตั้งท้องไว
โอ้โหห้าพลังข้าวตั้งท้องเลย
ผลิตผลงามเม็ดโตใหญ่กำลงกำไรเต็มกระเป๋า
ยังไง เอออ่ะ อ๋อเดี๋ยว
ฮะ
ผลงานเม็ดตัวใหญ่
ผมเห็นผลงานแล้วแป๊บนึง
กำไรเต็มกระเป๋า อ่ะยังไงจ๊ะ
ผมเจอผลงานแล้วครับ
ว้าว
ขอบคุณมากๆครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ผลงานมันเป็นอย่างนี้เอง
ขอบคุณมากๆนะครับผมผลงานมันดีอย่างนี้ผมน่าจะร้องทั้งวัน
อันเนี้ยเม็ดโตจริงๆป๋าจ๋ายืนป๋าจ๋าไปไหนล่ะป๋าไม่หันเลยหนูยืนกันสองคนนะเนี่ยป๋าไม่สงสารนกน้อยตัวนี้มั้งเหรอป๋าโอ้ยู
เม็ดโต หน ใจะเย็นๆให้ราชสีห์เขาร่าเริงก่อน
ใจเย็นใช่ไหม อ๋อ เอาโอเค
หัวใจ
เอาไป
สั้นฮีโร่นั่นไงหนูมาแล้ว
ยังไง เอาแต่ ให้ค่ะให้หนูใช่ไหมคะ
นั่นไง ให้หนูหรือให้หมู
หนูก็จะวิ่งอย่างนี้แล้วค่ะขอบคุณแต่จะน้อยนิดแต่ก็ยังให้ขอบคุณค่ะก็จะประมือหน่อยแล้วน่ารักมาก
แหมน่ารักจริงๆคุณพี่สมร
น่ารัก ร้องต่อเผื่อจะมีอีก
เดี๋ยวผมขอนึกไปด้วย
เอา นึกไปจำได้ไหม
หัวใจสั้นฮีโร
ยังไง่
ห้าพลัง
อ่ะ
ข้าวยังตั้งท้องไว
ไงอีก
ผลิตผลงามเม็ดโตใหญ่กำลงกำไรเต็มกระเป๋า
อ่ะกำไรเนี่ยได้จริงๆเห็นไหม
ว่าพูดถึงเรื่องราคา
อ่ะ
พี่น้องชาวนาไม่ต้องทุกข์
เอาไป
เพราะซันฮีโร่เขาขายถูกถ้าซื้อหลายลูกถูกกว่าเก่า
เอามันยังไงเนี่ย
ก็ถ้าซื้อลูกเดียวถูกถ้าซื้อหลายลูกยิ่งถูกไปอีก
โอ้ต้องซื้อหลายลูกแล้วถูกแล้วดีด้วย
ถูกและดีด้วยถูกและดี
ถ้าสุดยอดเอาเสียงหน่อยแล้วเห็นไหมล่ะซันฮีโร่ทั้งถูกทั้งดี
เชื่อไหมเนี่ย
เชื่อเพราะว่ากินแล้วอร่อยด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่เรดมอส
อ๋อเหรอ เอาต่อ
มาถึงไหนแล้วล่ะ
ถูกกว เก่า
ถ้าซื้อลายลูกถูกกว่าเก่า
ถูกกว่าเก่าเออ
ว่าท่านโกสิทธิ์
นั่นไงโอ้โห
เขายืนยัน
เล่นของสูงด้วย
คุณสมรนั้น
โอ้ยพี่สมรน่ารักคนนี้
การันตี ว่าซันฮีโร่ เขาใจดี
เอออะไง
เรื่องสารเคมีเขาไม่เอาแน่นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้สุดยอดเลยนี่ โอ้ถ้าท่านโกสิทธิ์ยืนยัน
สำคัญ
พี่สมรการันตีเราเชื่อเลยว่ามันต้องแน่นอน
ว่าปุ๋ยเราไม่มีสารเคมีแน่นอนนะครับรับประกันได้
นั่นไงสิ่งที่ต้องการก็คือเราไม่ชอบสารเคมีนะคะ
ใช่ใช่ลูกหลานเราร่างกายต้องแข็งแรงใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมกินปุ๋ยเหรอ
ต้องกินอย่างอื่น
อ่ะเอาต่อไปว่าไป
ว่าผมก็ล
เอู
กชาวนา
ออ่ะ
เรื่องกายาต้องแข็งแกร่ง
แล้วก็
ถ้าเกิดหมดเรี่ยวหมดแรงจะพานายแนงตัวเจ้า
เอออ่ะ เออ เอาอ่ะ
ก็เด็ดหม
นั่นไงล่ะ
ด ไงละท่าน
อ่ะปรบมือหน่อย
ผมยืนยันการันตี
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะต่อ
ผมเจอเรดมอสอีกแล้ว
ออกมาอีกแล้ว โอ้โห
ขอบคุณขอรับขอบคุณขอรับครับกับผม
ฉันว่ามันไม่ได้แต่เจอแต่เธอมันเจอฉันด้วยขอพระทัยเพคะฝ่าบาทโอ้โห อ๋อขอเพคะเพคะท่านโกสิทธิ์
ขอบคุณนะครับคุณพี่คุณท่านโกสิทธิ์นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
แหม แล้วป๋าไม่คิดจะให้เองมั้งเหรอป๋านะกะ
ป๋านะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันทั้งโต๊ะเลย
แหมเม็ดที่ป๋าที่นิ้วเนี่ยงามงาม
อ้าวเดี๋ยวไม่จบ
อ่ะต่อเจอ เรดมอส
ว่าเรดม
เอออะ
ดไงละท่านผมยืนยันการันตี
ยังไง เอาว่าไป
ว่าทานไปแล้วร่างกายดีแม
ยังไง เฮ้ย้
มันกระปีกระเป๋า
ทานยังจ๊ะ ร่างกายดีไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันกระปี้กระเป๋าอย่างนี้เลยสุดยอดไหมสุดยอดเป่ามือได้แล้ว
ที่ผมพูดเรื่อง
ยังไง